สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก หรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ 1-15 มิถุนายน 2566 นี้ เป็นช่วงครึ่งแรกของเดือนมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู การเปลี่ยนแปลงของดวงดาวกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ กับ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาว และการวิเคราะห์ดวงดาว ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแรงใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวพิจิกลัคนาพิจิกกันก่อน จะมีดาวพุธนะครับ แล้วก็ดาวอาทิตย์มีการโคจรยกย้ายราศีโดยดาวพุธจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภเสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วในวันที่ 2 มิถุนายนนะครับ อิทธิพลของชาวพิจิกนะครับลัคนาพิจิกมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้ ดาวประจำตัวของชาวพิจิกคือดาวอังคารเลข 3 ได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนสุภะนะเป็นตำแหน่งนิจ ตามจริงแล้วอ่ะหลายคนอาจจะมีความรู้นะครับในเรื่องทาง horasat มาบ้างนะครับ ว่าดาวอังคารนะครับเป็นนิจเนี่ยมันคือดาวที่เป็นนิจเนี่ยบางคนอาจจะให้น้ำหนักในทางที่แย่ทางที่ไม่ดี เพราะว่านิจเนี่ยมันแปลว่าลดน้อยถอยลงไปหรือตกต่ำหรือ คำว่าน้อยใช่ไหมครับ จริงๆแล้วอ่ะกฎนิจเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีการยกเลิกหรือว่าไม่ใช่ยกเลิกสิเขาเรียกว่าเหมือนกับ แปรเปลี่ยนสภาพได้ง่ายนะครับ จากนิจเนี่ยมันมีการฟื้นง่าย ดังนั้นเนี่ยการที่ดาวอังคารเป็นนิจก็จริง แต่ร่วมกลุ่มกับดาวศุกร์เป็นคู่มิตรด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้ดาวอังคารนั้นมีการแบบผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปได้ด้วยดี ด้วยมิตรช่วยเหลือนะครับ แล้วมิตรอันเนี้ยมันเป็นมิตรที่เป็นมิตรพิเศษ ไม่ใช่มิตรในลักษณะที่ว่า มันเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นมิตรในเรื่องของมิตรเสน่หาประมาณนี้นะครับ จะมีคนแบบเสน่หาเราช่วยเหลือเรา เพราะเราอาจจะแบบดูมีเสน่ห์เมตตานะครับทำให้มีคนช่วยเหลือสนับสนุนอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ชาวพิจิกก็จะมีโชคมีลาภตรงที่ว่าเหมือนมีอะไรที่ได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมสิ่งต่างๆที่ดีนะครับ เพราะว่าเราอ่อนกำลังลงแต่ก็มีคนช่วยเหลือเราอยู่นะ มีคน support เรานะ มีแบบคนมาเห็นคุณค่าของเราทำให้เราแบบประสบความสำเร็จได้ดีอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ ทีนี้เราก็จะมาดูต่อดาวศุกร์เนี่ยที่มากุมกับดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันใช่ไหมครับมิตรเสน่หาเนี่ยแต่ดาวศุกร์เนี่ยเขามาจากภพวินาศนะครับและมาจากภพเรือนปัตตนิคือคู่ครองหรือเพศตรงข้ามนะครับหรือหุ้นส่วนคู่สัญญา นั่นแปลว่าชาวราศีพิจิกจะได้รับลักษณะของการดูแล support ช่วยเหลือจากคู่ครองเพศตรงข้ามนะครับที่จะช่วยเหลือเราดีเนาะแล้วก็อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นเจ้านายนะครับที่ช่วยเหลือเอ็นดูนะครับกับเรามากขึ้นก็ได้เพราะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขา มีการช่วยเหลือสนับสนุนได้เพราะว่าดาวอังคารกับดาวประจำตัวนะครับกับดาวศุกร์เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนสุภะนะครับที่แปลว่าเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้แปลว่าเราจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้เนาะพยายามอ่อนน้อมถ่อมตนการเป็นนิจเนี่ยดาวอังคารเป็นนิจแปลว่าต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วผู้หลักผู้ใหญ่จะรักใคร่เอ็นดูช่วยเหลือสนับสนุนที่ดีนะครับอาจจะแบบช่วยเหลือแบบลับๆได้ด้วยนะเพราะเป็นวินาศกับดวงชะตาเพราะว่ามันเป็นคู่มิตรเสน่หาไงเราก็เลยได้แบบความเสน่หามาแบบ ความเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกับคนอื่นเขาก็จะแบบงงๆว่าเอ๊ะมายังไงอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะเป็นแนวนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับอังคารกับศุกร์อยู่ในเรือนสุภะ อาจจะมีเจ้านายนะครับหรือมีความรักๆใคร่ๆในองค์กรกับเจ้านายมีอะไรแบบนี้ซัมติงบางสิ่งบางอย่างเนาะอันนี้ก็ต้องพยายามแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะห้ามจิตห้ามใจนิดนึงเนาะถ้าเราไม่โสดอะแต่ถ้าเราโสดก็โอเคนะครับมันอาจจะมีประเด็นมีปัญหาในตรงนั้นได้อันนี้ก็ต้องดูแลสอดส่องให้ดีสำหรับชาวพิจิกนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการเงินสำหรับชาวพิจิกการเงินของคุณคือ ราศีธนูของด้วยดาวพฤหัสบดีเลข5ได้ไปโคจรตกในเรือนอริแต่เป็นตำแหน่งราชาโชคกุมกับดาวราหูนะครับแปลว่าชาวพิจิกเนี่ยอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้างในช่วง 1-2 มิถุนายนที่ดาวพุธยังอยู่ด้วยนะครับอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอกสารการเซ็นการกู้การค้ำสิ่งต่างๆนะครับแต่หลังจากวันที่2จะดาวพุธจะย้ายออกไปทำให้ สิ่งต่างๆจะค่อยๆบรรเทาลงเนาะเหลือแต่พระฤหัสบดีกับดาวราหูอยู่ในเรือนอรินั่นแปลว่าชาวพิจิกอาจจะยังคงต้องระมัดระวังอยู่เหมือนกันเพราะว่ายังไงซะดาว เขาเรียกว่าดาวการเงินเนี่ยตกเรือนอริกับปุตตะแปลว่าการลงทุนแล้วก็ในเรื่องของการเงินยังคงต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า บาด อะไรที่มันเป็นแบบบาดหมางใจกันทะเลาะกันในอดีตจะเคลียร์ไปแล้วแต่มันจะยังมีในเรื่องของสิ่งที่คุณลงทุนสิ่งที่คุณ ลงทุนอะไรไว้เนี่ยนะครับแล้วก็เงินเนี่ยมันจะยังพอมีปัญหาให้เราต้องจัดการต้องแก้ไขอยู่บ้างนะครับมันอาจจะไม่ได้แบบร้ายซะทีเดียวแต่มันก็อะไรที่ไม่ควรประมาทก็ดีกับการใช้เงินนะครับใช้เงินตามอารมณ์ใช้เงินตามสิ่งที่อยากได้นะครับหรืออาจจะกู้เงินมาซื้อ สิ่งที่อยากได้นะถามว่าอะไรล่ะที่เราอยากได้ก็แก้วแหวนเงินทองโทรศัพท์รถบ้านได้หมดแหละนะครับแล้วแต่ว่าเราจะมีกำลังทรัพย์มากน้อยแค่ไหนหรือเราจะมีการกู้เนี่ยซื้อมากแค่ไหนนะครับอะไรประมาณนี้แต่ว่า ก็ถ้าสมมติว่าเราซื้อมาแล้วมันมีการต่อยอดการพัฒนาได้ดีมันก็โอเคนะแต่ถ้าซื้อมาแล้วอ่ะมันอาจจะแบบเหมือนทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินในอนาคตเนี่ยเพราะอริเนี่ยแปลว่าแบกรับหนี้สินอยู่แล้วถูกไหมครับดาวการเงินไปอยู่ในเรือนอริเนี่ยแปลว่าเราจะไปกู้เงินอยู่แล้วถามว่าได้ไหมมีโอกาสได้นะครับแต่คุณอาจจะประเมินในลักษณะที่ว่าไม่ได้ 100% นะสมมติว่าเขาอาจจะแบบให้คุณวางเงินดาวก่อนแล้วเราก็ได้เงิน ได้แค่ครึ่งเดียวหรืออาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่เราไปขอกู้เราอาจจะไม่ได้ 100% เราอาจจะได้สัก 80 หรือได้สัก 50% อะไรแบบนี้ถ้าไม่มีคนกู้ร่วมประมาณนี้นะครับถ้ามีคนกู้ร่วมก็อาจจะพอได้อยู่เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวการเงินเนี่ยเป็นราชาโชคในเรือนอริหมายความว่าเราจะได้ในเรื่องของเงินเครดิตสินเชื่อสิ่งต่างๆหรือเราอาจจะได้ในลักษณะของเงินที่มันเกี่ยวข้องกับ เงินอาสานะครับเงินที่เราแบบเหมือนไปช่วยงานไปทำอะไรแบบนี้นะครับหรืออาจจะเป็นเงินค่าเช่าสิ่งต่างๆแบบนี้จะประสบความสำเร็จดีสำหรับชาวพิจิกนะครับและก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะเข้ามาแบบกระทันหันทำให้เราอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายดูแลนั่นดูแลนี่แบบเนี้ยค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับจุกจิกกวนใจเยอะหน่อยกับในเรื่องของรายจ่ายก็ต้องพยายามดูแลสอดส่องตรงนี้นิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของ การลงทุนก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับบางคนแบบอาจจะขาดสภาพคล่องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อที่เราจะได้เอามาลงทุนมาหมุนนะครับเพราะสายป่านเราอาจจะไม่พอแบบนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่ากู้เกินอัตรานะให้เราแบบพยายามเซฟความเสี่ยงไว้นิดนึงเพราะดาวการเงินเนี่ยตกเรือน อริอยู่ยังไงซะ เราก็ยังคงต้องดูไปก่อนสักปี 2566 เนี้ยนะครับยังไงก็คงต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปดูจังหวะดูโอกาสสักนิดหนึ่งนะครับเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของการงานอิทธิพลการงานนะครับสำหรับชาวพิจิกก็คือราศีสิงห์ครองด้วยดาวอาทิตย์เลข1ได้โคจรไปอยู่ในเรือน ปัตตนินะครับอยู่ในช่วง 1-15 มิถุนายนพอดีเลยนะครับเป็นตำแหน่งอุจจาภิมุข ไปร่วมกับดาวมฤตยู ชาวพิจิกอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในเรื่องการงานนะครับคำว่าเปลี่ยนแปลงกระทันหันคือบางคนอาจจะแบบ ได้ย้ายนะครับไปอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลหรืออาจจะแบบเหมือนมี เขาเรียกว่า ได้ไปอยู่ในที่อื่นนะครับมีการยกย้ายมีการปรับตำแหน่งไปได้ดีในถิ่นแดนไกลอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะเพราะเดี๋ยวดาวอาทิตย์ก็จะเข้าสู่เรือนมรณะด้วยแต่เป็นตำแหน่งราชาโชคนั่นแปลว่าชาวพิจิกจะได้ดีในต่างถิ่นแดนไกลนะครับหรือบางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับอยู่ที่ว่าตัวคุณเอง ทำอะไรไว้ในทิศทางที่ดีก็จะได้รับผลดีแต่ถ้าเกิดใครที่ทำไม่ดีมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่อาจจะดูแย่ลงก็ได้นะอันนี้ก็ต้องพยายามแบบ ทำทุกอย่างให้มันดีนิดนึงเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจจะเกิดขึ้นอย่างกระทันหันอาจจะยังไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแต่มันก็ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะถ้าเราไม่มีดาวร้ายที่เข้ามารบกวนนะครับเราก็อาจจะยังพอมีโอกาสมีจังหวะที่เหมือนกับเราจะไปได้ดีไปเติบโตในถิ่นแดนไกลนะครับ เดี๋ยวดาวพุธเนี่ยมาจากเรือนมรณะแล้วก็มาจากเรือนลาภะด้วยนะ มากลุ่มนะครับโอเคจะได้โชคได้ลาภนี่แหละเห็นไหมได้โชคได้ลาภแต่ว่ามันจะต้องไปถิ่นแดนไกลเพราะมรณะเข้ามามีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายในเรื่องการงานบางคนอาจจะไม่ได้แบบเติบโตไปในทิศทางที่ไปอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้แต่บางคนมีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายเฉยๆนะครับอะไรแบบนี้ที่ว่าอยู่ในตำแหน่งเดิมแหละแต่ว่ามีการเปลี่ยนสาขาเปลี่ยนจังหวัดเฉยๆแต่ไม่ได้เติบโตไม่ได้พัฒนาไม่ได้แบบเป็นอะไรที่แบบเลื่อนขั้นแต่บางคนก็เลื่อนขั้นอันนี้แล้วแต่บุคคลเนาะอันนี้เป็นดวงโดยรวมเราจะไม่สามารถบอกได้ 100% ว่าใครที่ได้ในลักษณะไหนบ้างอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับมันเป็นเพียงดวงโดยรวมรู้แต่ว่าคุณจะได้โยกย้ายสำหรับบางคนและบางคนก็มีโอกาสโยกย้ายและได้ตำแหน่งพร้อมพ่วงมาด้วยนะครับแบบนี้เป็นต้นแต่โยกย้ายแล้วเปลี่ยนแปลงแล้วค่อนข้างดีขึ้นแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอังคารกับศุกร์เนี่ยอยู่ในเรือนสุภะคือความสำเร็จการต่อยอดการพัฒนาชื่อเสียงเกียรติยศทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ในทิศทางที่ดีขึ้นเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของความรักกันบ้างสำหรับชาวพิจิก ความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกคือราศีพฤษภนะครับครองด้วยดาวศุกร์เลข6ได้โคจรไปอยู่ในเรือนสุภะร่วมกลุ่มกับดาวประจำตัวบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีงามนะครับแต่มันก็ไม่ได้ดีงามแบบ 100% เพราะมันมีดาวมฤตยูนะครับเล็งลัคนาอยู่ก็อาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงเนาะ ชาวพิจิกเนี่ยบางทีดีก็ดีใจหายนะครับบางทีร้ายก็ร้ายแบบเข้ามาแบบกระทันหันบางทีเราไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอันนี้ต้องพยายามแบบ ระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมมีดาราสาวคนหนึ่งอ่ะ ที่มีกระแสโด่งดังมากแต่ขอไม่เอ่ยชื่อนะครับเกิดลัคนาพิจิกด้วยแล้วปัญหาครอบครัวก็เข้ามามีปัญหานะครับเพราะว่าชาวพิจิกเนี่ยบางทีดาวมฤตยูเข้ามามันทำให้กวาดล้างนะครับในเรื่องของคู่ครองคนรักได้แต่บางคนก็ไปในทิศทางที่ดีขึ้นเช่น ใครร้ายอยู่อาจจะดีขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับอาจจะมีทางออกที่ดีขึ้นอาจจะมีอะไรที่มันเป็นการพัฒนาเติบโตไปในทิศทางที่ดีขึ้นบางทีเนี่ยถ้าเราคาดหวังไว้เนี่ยบอกเลยว่ามันจะผิดพลาดนะครับดังนั้นอย่าคาดหวังสำหรับชาวพิจิกเพราะดาวมฤตยูเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นอาเพศเขาว่าอาเพศให้ทายมฤตยูคำว่าอาเพศคือแปลว่าอะไรครับ อาเพศแปลว่าพลิกผันอย่างกระทันหันโดยที่มาแบบฉับพลันทั้งดีและร้ายนะครับดีก็ดีแบบปุ๊บปั๊บโอ้โหรับโชคแบบนั้นนะครับส่วนร้ายก็แบบโอ้โหเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันแบบโหบางคนตกงานกลางอากาศบางคนแบบถูกย้ายกลางอากาศอะไรแบบนี้นั่นแหละคือดาวมฤตยูที่ทับสัมพันธ์ถึงนะครับนั่นแปลว่าบอกเลยว่าบางคนแบบดีๆกันอยู่ก็ พลิกเลยร้ายไปซะงั้นนะครับหรือใครที่ร้ายอยู่ก็พลิกเลยอาจจะแบบกลับมาคืนดีกันอย่างกระทันหันก็งงๆช็อกๆนะครับแบบนั้นเลยนั่นคือราศีพิจิกลัคนาพิจิกที่จะได้รับบทนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่ประมาณ7ปีเลยนะครับบอกเลยว่าค่อนข้างนานมากถามว่าอ้าวแล้วดาวมฤตยูแช่อยู่ตรงนั้นน่ะมันจะเกิดปัญหาตลอดเวลาไหมไม่คำตอบคือไม่ดาวมฤตยูเล็งรักเฉยๆไม่ได้เกิดปัญหาผมเคยเจอมาแล้ว7ปีนะครับคือมันอาจจะเหมือนกับ วนอยู่ในอ่างนิดนึงนะครับหรือมีอะไรที่มันสุกๆดิบๆจะดีก็ไม่ดีจะร้ายก็ไม่ร้ายอันนี้คือเรียบนะครับมันเหมือนแบบให้เราดูคลื่นทะเลนะ คลื่นทะเลเนี่ยบางทีมันดูสงบนิ่งมันดูไม่มีอะไรเลยแต่พอเวลามันเกิดพายุหรือมันเกิดแบบสึนามิมาครั้งหนึ่งมันพลิกอีกสถานการณ์ให้คุณคิดแบบนี้เลยว่าบางทีความรักก็มาแบบกระทันหันบางทีก็จากไปแบบกระทันหันนะครับอะไรประมาณนี้คือมันอะไรที่มันไม่แน่ไม่นอนถามว่าแล้วปัจจัยอะไรที่ทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ถ้าเป็นในลักษณะของแผนที่ดวงดาวของ horasat ก็ต้องดูว่าดาวอะไรมาสัมพันธ์นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนว่ามันเป็นแบบเคล็ดการพยากรณ์เนาะเดี๋ยวเราค่อยดูตามรายเดือนแต่ว่ายังพอมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ยัง ไปในทิศทางที่พอจะได้ดีอยู่พอสมควรนะครับเท่าที่ดูเนาะเพราะว่ายังไม่มีดาวร้ายมาแบบรบกวน 100% น่ะมันก็แบบเหมือน ทำให้เราอึดอัดอยู่บ้างนิดนึงเนาะดาวประจำตัวเนี่ยส่งกระแสสัมพันธ์นะครับมีความอึดอัดใจมีความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ได้ดั่งใจมีความทุกข์ใจอยู่บ้างอันนี้ต้องปล่อยวางนะครับอาจจะเก็บกดกดดันได้บ้างอันนี้ต้องพยายามฟื้นฟูตัวเองสักนิดนึงเนาะอย่าพยายามใช้อารมณ์จนเกินไปมีเหตุและมีผลแล้วอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ